ระบายอากาศเย็นสบายทุกการเคลื่อนไหว ใส่แล้วรู้สึกเหมือนวาบไปอยู่ชายหาดฮาวายเลยครับ รับลมทะเลเย็นๆ สดชื่นเหมือนอยู่ท่ามกลางเกลียวคลื่น เย็นสบายไปถึงระดับเซลล์เลย นี่คือเสื้อโปโลที่เกิดมาเพื่อหน้าร้อนอย่างแท้จริง ยืดหยุ่นสูงสุด ระบายอากาศได้ดีเยี่ยม ใส่ไปทำงานก็ได้ ใส่ไปเที่ยวก็จ๋นบ่าย เป๊ะมากครับพี่น้อง รับรองเลยว่าพวกพี่จะไม่เคยไทเสื้อโปโลตัวไหนที่ยืดหยุ่นได้โหดขนาดนี้มาก่อน นี่จริงละอ้าวโปโลไร้ตะเข็บ Seamless จากแบรนด์ Richard Dunn ครับ ดูเนื้อผ้าในวิดีโอนี้สิครับ แค่ดูก็รู้แล้วว่ามันเย็นขนาดไหนใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าได้ลองใส่นะ ผมพูดเลย เหมือนพี่พกแอร์เคลื่อนที่ติดตัวไปด้วยตลอดเวลา ใส่เย็นมาก เนื้อผ้าลื่น ใส่สบายสุดๆ ดูนี่นะครับ โชว์ความยืด ไม่ใช่แค่เย็นนะ แต่คุณภาพคือที่สุด ดูนี่ครับ ผมจะลองขยี้ให้ดูโอเคไหม หรือจะลองบิดให้ดูเลยก็ได้ อ่ะ ดูนะครับ ลองบิดผ้า พอปล่อยปุ๊บ ดูเนื้อผ้าสิครับ ไม่ยับ ไม่ย้วย ไม่เป็นขนเลยแม้แต่นิดเดียว ทนทานสุดๆ น่าซื้อมากครับรุ่นนี้ ของเข้ากี่รอบก็โซเอาเกลี้ยงตลอด ใครเล็งอยู่ต้องรีบจัดนะครับ ความพิเศษของตัวนี้คือเราใช้ดีไซน์แบบไร้ตะเข็บ seamless ทั้งตัว เพื่อลดการเสียดสี ให้สัมผัสที่ลื่นไหลและนุ่มนวล ทั้งแขนเสื้อ คอเสื้อและสาบเสื้อไม่มีรอยเย็บเลยครับ มั่นใจได้เลยว่าใส่สบาย ไม่มีด้ายหลุดรุ่ยมากวนใจแน่นอน ส่วนคอเสื้อเราทำมาอย่างประณีต ซักกี่ครั้งคอก็ไม่ย้วย ไม่กระดก รักษาทรงได้ดีเยี่ยม keep form สุดๆ แถมปกเสื้อยังใช้ซิลิโคนคุณภาพสูง นุ่ม ลื่น ใส่แล้วไม่คัน ไม่ระคายเคืองแน่นอนครับ ลองดูงานเย็บแต่ละจุดสิครับ เนียบมาก ไม่มีด้ายกระเด็นออกมาเลยสักเส้น เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าคุณภาพระดับไหน กระดุมทุกเม็ดของ Richard Dunn สลักชื่อแบรนด์ครบถ้วน หรูหราพรีเมียมสุดๆ ป้ายแท็กต่างๆ ก็ครบตามมาตรฐานแบรนด์ ที่หน้าอกขาดไม่ได้เลยกับโลโก้มงกุฎสุดเท่ ตัวนี้เป็นโลโก้ซิลิโคนนะครับ ซักได้เต็มที่ไม่หลุดไม่ลอกแน่นอน ดูเรียบหรูและดูแพงมากครับพี่ๆ แขนเสื้อขนาดพอดีเป๊ะ ไม่กว้างเกินไปว่าค่องก่อบอ ไม่อึดอัด ใส่แล้วดูแมน ดูล่ำ ดูแข็งแรงครับ ชายเสื้อดีไซน์ผ่าข้าง 2.5 เซน จะใส่ทับในหรือปล่อยชายเสื้อก็ยังดูสุภาพ หรูหรา และดูดีครับ แน่นอนว่ามาพร้อมป้ายแท็กครบชุด และมีกระดุมสำรองให้ในตัวด้วยนะ สินค้าคุณภาพคับแก้วจากบ้านเราเลยครับ นี่คือสีน้ำเงินกรมท่า Navy Blue นะครับ นอกจากนี้รุ่นโปโลแอร์ไร้ตะเข็บ ยังมีอีกหลายสีให้เลือก มีครบหมดตั้งแต่โทนสว่างไปจนถึงโทนเข้ม ซื้อไปใส่เปลี่ยนได้ทั้งสัปดาห์ วันละสีไปเลยครับพี่ ตอนของไปถึงมือนะครับ แกะเช็คให้ละเอียดทุกจุดเลย แล้วลองใส่ดูทันที ลองดึง ลองยืดแบบที่ผมทำในวิดีโอเลยนะ ถ้าใส่แล้วไม่เย็นจริง ไม่ลื่นจริง ไม่นุ่มจริง ไม่ต้องรับของครับ ส่งคืนมาได้เลย พี่ไม่ต้องจ่ายค่าส่งสักบาทเดียว 0 บาท โอเคไหมครับ ขอบคุณมากครับพี่น้อง